พาไปทำงานพิธีกรอีเวนต์1วัน กับงานเปิดตัว ic!berlin FLAGSHIP STORE สาขาใหม่ล่าสุดที่ Dusit Central Park ความพิเศษของสาขานี้รวม Full Collection เอาไว้อย่างครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น iconic หรือว่ารุ่นพิเศษที่ส่งตรงจากประเทศเยอรมัน และได้สัมภาษณ์แขกรับเชิญซึ่งเป็น
ร่วมงานกับ icberlin ดีใจมากครับอย่างที่เคยบอกไปหลายรอบแล้วก็คือเป็นแบรนด์ที่จริงๆแล้วก็คือรู้จักมาตั้ง
brand ambassador ของ icberlin นั่นเอง นั่นก็คือคุณหมากปริญสุภารัตน์พร้อมกับเปิดตัว icberlin Collection ใหม่นะครับเป็น Collection Fall Winter 2025 และสาขานี้ครับยังมีบริการตัดแว่น และตรวจวัดสายตา เลยถือโอกาสลองเข้าไปวัดสายตาตัวเองสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นการตรวจวัดสายตาที่เทคโนโลยีทันสมัยและแม่นยำสุดๆครับ และยังใส่ใจทุกรายละเอียด ด้วยการ mark จุดบริเวณเลนส์แว่นตากับจุดตาดำเพื่อให้ศูนย์ของเลนส์ตรงกับแนวการมองของผู้สวมใส่มากที่สุด เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าการตัดแว่นสายตาเนี่ยมีรายละเอียดเยอะขนาดนี้ นอกจากวันนี้จะมาทำงานที่เรารักแล้ว ผมก็ยังได้แว่นสายตากลับบ้านด้วยนะครับ